สวัสดีค่ะ สวัสดีดิ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ สองป้าหลานนะคะ สุดแสบสุดซ่าสุดกว
บอบ
น
ดีแดงวับไว้ก็ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยว
มาจะไปไหนอะ
ไปต่างประเทศ
เฮ้ย ไปต่างประเทศเหรอ ทำไมถึงไปต่างประเทศครับ
เออ ก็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 เพราะมีมีคนกินขนม
อ๋อยหนูจะหนีโควิดไปต่างประเทศเหรอครับ
ใช่
หนูจะไปฉีดยาฟรีที่ต่างประเทศเหรอครับ
ไม่ใช่
เอ้ย
หนูหนูหนูจะไปหนูจะไปอยู่หนูจะไปอยู่ที่ที่ที่กรุงเทพ
เอ้ย ที่ต่างประเทศหรือที่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพครับ หนูหนูจะไปพักที่กรุงเทพครับ
เอ้ย หนูจะที่กรุงเทพมีเชื้อโควิดเยอะนะ หนูอยากจะไปที่กรุงเทพเหรอ
ย่าหนูจะไปล้างมือไง
จะไปสอนผู้คนล้างมือเหรอ
ใช่เลย
เขาล้างมือแบบไหนไหนไปหยิบมาดิ
ล้างล้างมือแบบถูถูถู
ถูแบบไหนถูแบบไหนทำให้เพื่อนดู
ถู ถู ถูถูถูฟุ้งไปทั่วบ้านเลย
ถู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 ล้างมือล้างมือด้วยอะไร
ถู ถูถูล้าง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 มือด้วยสบู่สีดำ
ล้างมือด้วยสบู่แล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้สะอาดใช่ไหม
แล้วล้างล้างมือล้างมือให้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 มือยาวเลยไง
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสุยฉันน่ะสุย
ใครอยากไปทะเล
ฉันน่ะสุยฉันน่ะสี
ใครอยากไปเซเว่น
พนคนพนคน
ใครอยากไปบิ๊กซี
ฉันน่ะชินฉันน่ะชิน
ใครอยากไปซื้อขนม
ฉันน่ะชินฉันน่ะชิน
ใครอยากไป โรงเรียน
ไอเพไอเพนะสิไอเพนะสิ
ใครอยาก เด็กๆคะ ช่วงนี้นะคะก็คือให้เรากักกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ อยู่บ้านนะคะก็ทบทวนบทเรียนนะคะ อย่ามัวแต่ดูโทรศัพท์นะคะ เข้าใจไหมคะมูฮัมหมัด
ไม่เข้าใจอ่ะว่ายูพูดอะไรนะ
<laughs> อยู่บ้านทบทวนบทเรียนอย่าดูโทรศัพท์นะคะ
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
อยู่บ้านทบทวนบทเรียนอย่าดูโทรศัพท์นะครับ
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
นี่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 อะไรนะอะไรนะแบบนี้ไงแบบนี้ไง ไม่ได้ยินหูไม่ได้ยินหูไม่ได้ยิ
ว้าเรามาเล่นซ่อนแอบกัน
น